ผม FC ทุกท่านครับ วันนี้ก็ คือหลายอย่างหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมพูดไปไลฟ์สดนะครับผมก็ FC หลาย ๆ คนก็ได้มีความรู้นะ แต่บางคนผมก็พูดว่าบางคนดื้อมากFC บางคนดื้อมากที่ไม่ฟังและผลสุดท้ายปุ๊บเนี่ย ไปเดินเรื่องแบบผิดๆพอไปเดินเรื่องแบบผิดๆแล้วนะครับผม กลับกลายว่า
หลายอย่างหลายสิ่งหลายอย่าง
กลับกลายว่าพอบอกว่าผิดๆแล้วกลับกลายว่ามามีปัญหาปุ๊บคุณชัยคะขอความกรุณาให้คุณชัยช่วยเหลือได้ไหม เช่น เสียน้อยเสียยาก ลูกค้าต้องเข้าใจด้วยนะ FC หลาย ๆ คนต้องเข้าใจด้วยว่าการที่คุณน่ะ ตอนเนี้ยคนไทย ที่โดนเอารัดเอาเปรียบ จากลูกเช่นสามีเสียชีวิต นะครับ ที่ประเทศไทยแล้วก็ ลูกอยู่ต่างประเทศเนี่ยนะครับ ผมก็บอกตลอดเวลาว่าเฮ้ยจุดเนี้ยต้องใช้ทนายความส่วนตัวอย่าไปใช้ร่วม แต่คนไทยบางคนต้องบอกว่าคนไทยบางคนที่ อยู่ประเทศไทย ไปฟังชาวบ้าน ไปฟังญาติพี่น้องว่าเฮ้ยมึงประหยัดนะ ไม่ต้องจ่ายหรอกมึงให้เขาทำไปเลย นี่คือปัญหาหลักเลยของคนไทยที่อยู่ประเทศไทย ผมพูดนะ ตามเนื้อผ้านะ ตอนนี้ก็มีสองเจ้าโทรมาหาคุณชัยคะก็ให้ลูกหลานเขาทำแล้วผมถามว่าแล้วทำไมคุณไม่ทำเอง เมื่อวานเราก็ไลฟ์สดเหมือนกันใช่ไหมล่ะ ให้คนอื่นทำโดยไม่รู้หัวนอนปลายเท้ามาจากที่ไหน มีตัวตนหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ทั้งนี้ปัญหาหลักของคนไทยที่อยู่ในประเทศไทย หรืออยู่ในต่างประเทศคือไม่อยากจะจ่ายเงิน เอาหลักๆ ไม่อยากจะจ่ายเงิน พอไม่อยากจะจ่ายเงินเนี่ยนะครับ FC นะ ไม่อยากจ่ายเงินละตกลงว่าสวัสดีครับผมนะคุณบางอ้อนนะครับผม เทียงชัยนะครับ พอไม่อยากจ่ายเงินก็กลับกลายไปร่วมมือกับลูกของเขาว่า ลูกเขาบอกว่าไม่ต้องจ่ายเงินหรอกเดี๋ยวฉันทำให้ใช้ทนายความคนเดียวกัน แล้วคนไทยเนี่ยเสียน้อยเสียยากจริงคือไม่อยากจ่ายเงิน ผมบอกทุกครั้งว่า ถ้าเรามีทนายความส่วนตัวของเราเอง ทนายความก็เอาจะผลประโยชน์ของคุณมามากกว่า ที่จะทนายความของลูกชายเขาเขาต้องเอาผลประโยชน์ให้ลูกชายเขาสิ นี่คือปัญหาหลักของคนไทยที่อยู่ประเทศไทย และปัญหาหลักเลยที่คนไทยที่อยู่ประเทศไทยคือว่า ไม่อยากจ่ายเงิน แล้วไอ้ญาติพี่น้องตัวดีน่ะ ก็บอกว่ามึงไม่ต้องจ่ายเงินหรอกเขาเป็นทำงานด้วยกันจับเงินด้วยกันไม่มีปัญหากลับกลายว่าเมื่อขึ้นศาลแล้วเอกสารไม่เซ็นสับ เขาฝั่งลูกชายได้สิทธิ์บ้านทั้งหลังเลย แต่คุณได้สิทธิ์แค่เงินแม่ม่าย มันไม่แฟร์นะสำหรับหญิงไทยที่อยู่ประเทศไทยที่เช็ดขี้เยี่ยวให้สามีตลอดเวลา แล้วมีใครคนไทยบางคนที่อยู่ประเทศไทย คุณไม่เชื่อฟังเลยที่ผมพูดไป คุณเชื่อจากคนอะไรนะเพื่อนที่ไม่รู้เรื่อง เป็นเมียฝรั่งด้วยกันประเทศไทย ฉันรู้สามีฉันรู้ฉันมีที่ดีผลสุดท้ายสามีไอ้เมียฝรั่งก็ไม่สามารถช่วยได้ คนที่ช่วยได้คือทนายความที่อยู่ต่างประเทศ และเอกสารก็ไม่เซ็นไม่เป็น เขาให้เซ็นอะไรก็เซ็น บางครั้งไม่มีคัน